တရားမျှတလွတ်လပ်ခြင်းနဲ့မသွေ။
จากซีรีส์คลิปถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศจุดๆ episode ที่ 1 ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศไทย episode ที่ 2 ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศกัมพูชา มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่ได้ดูสามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย และ episode นี้ episode ที่ 3 ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศพม่า จากเสียงเรียกร้องของเพื่อนๆที่ขอเข้ามา ขอย้ำอีกทีว่าคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ดูเพื่อเป็นสาระความรู้หรือความบันเทิงก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอ๊ะ จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆแล้ว และแล้วก็มาถึงคิวของพม่าหรือเมียนมา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าจู่ๆแผ่นดินพม่าหายไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นอันดับแรกนั่นก็คือพื้นที่โลกเราจะหายไปกว่า 676,578 ตารางกิโลเมตร โดยประเทศพม่านั้นเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 40 ของโลก และใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนั่นหมายความว่าโลกใบนี้ก็จะสูญเสียพื้นที่โลกไปกว่า 0.4% ของพื้นที่โลกทั้งหมด หลังจากนั้นประชากรกว่า 54 ล้าน5แสนคน หรือราว 0.74% อันดับที่ 27 ของโลกก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเทียบกับประชากรทั้งโลกอาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่ เพราะนั่นใช้เวลาเพียงแค่ 4 เดือนกว่าๆก็จะมีประชากรเกิดใหม่มาทดแทนประชากรกว่า 54 ล้านคน เพราะใน 1 วันจะมีเด็กเกิดใหม่บนโลกใบนี้ราว 380,000 คนถึง 400,000 คนต่อวัน เฉลี่ยตกปีละ 130 ถึง 140 ล้านคนต่อปี จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อประเทศพม่าหายไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือบังกลาเทศจะมีความยาวชายฝั่งทะเลเพิ่มขึ้น 270 กิโลเมตร ประเทศจีนก็จะมีความยาวชายฝั่งเพิ่มขึ้น 2,129 กิโลเมตร และนั่นก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของจีนในอนาคตอีกด้วย ที่อินเดียก็จะมีความยาวชายฝั่งเพิ่มขึ้นกว่า 1,468 กิโลเมตร และแล้วประเทศลาวก็จะมีทะเลเป็นของตัวเอง โดยเป็นทะเลที่อยู่ทางภาคเหนือ ลาวจะไม่ได้เป็นแลนด์ล็อกอีกต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นชายฝั่งอันย่อมเยา แต่ก็มีความยาวกว่า 238 กิโลเมตร และสุดท้ายประเทศไทยก็จะมีความยาวชายฝั่งเพิ่มมากขึ้น ยาวมากกว่า 2,416 กิโลเมตร ซึ่งจากเดิมแล้วประเทศไทยมีความยาวชายฝั่ง 3,151.10 กิโลเมตร ทีนี้ความยาวชายฝั่งทะเลของไทยก็จะยาวกว่า 5,567.1 กิโลเมตร และนั่นก็เป็นสาเหตุที่จะต้องทำให้ประเทศไทยและประเทศลาวต้องเพิ่มกองกำลังชายฝั่งหรือทหารเรือเพิ่มขึ้น และประเทศไทยอาจจะมีการพิจารณาเรื่องเรือดำน้ำขึ้นมาใหม่ เพราะดูจากภูมิศาสตร์แล้ว ทั้งอินเดีย ทั้งจีน มาเลเซีย แม้กระทั่งบังกลาเทศ เขาก็มีเรือดำน้ำประจำการอยู่แล้ว ก็จะมีแค่ประเทศไทยในแถบนี้ที่ยังไม่มีเลย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อประเทศพม่าจู่ๆก็หายไป ซึ่งแน่นอนถ้ามองในด้านเศรษฐกิจจะเกิดการขยายตัวเศรษฐกิจมหาศาลที่ประเทศไทยบริเวณตะวันตกและจีนตอนใต้ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ เมืองหลวงหรือมหานครใหญ่ๆ มักจะตั้งอยู่บริเวณชายฝั่ง ไม่ได้อยู่ตรงกลางของประเทศ เพราะนั่นมันจะสะดวกในการส่งออกนำเข้าเพื่อที่จะกระจายสินค้าไปสู่พื้นที่ต่างๆในประเทศนั้นๆ นั่นหมายความว่าจะมีการลงทุนมหาศาลทั้งในด้านโลจิสติก การเดินเรือ การขนส่ง โทรคมนาคม ทรัพยากรน้ำมันทั้งจีน ไทย อินเดีย บังกลาเทศ และลาวตามลำดับ และยังเป็นเรื่องที่ดีสำหรับจีนที่จะสามารถส่งออกนำเข้าสินค้าไปยุโรปหรือจะ import สินค้าจากยุโรปมาที่จีนก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องเดินเรืออ้อมข้ามผ่านสิงคโปร์อีกแล้ว และในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประเทศไทย เพราะอาจจะมีการพิจารณาโครงการขุดคลองบริเวณอำเภอเมืองประจวบก็ได้ เพราะต่อไปนี้ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยจะอยู่ที่บริเวณตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่มีความยาวจากฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกแค่ 10.6 กิโลเมตรเท่านั้น จากแผนโครงการเดิมคือ Land Bridge ที่จะสร้างอุโมงค์ความยาวกว่า 21 กิโลเมตร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศพม่าหายไป หลังจากข้อดีแล้วปัญหามันก็ตามมาแน่นอนว่าบริเวณนั้นก็จะเกิดความขัดแย้งการแบ่งชายฝั่งระหว่างไทย จีน อินเดีย บังกลาเทศ และลาว ถ้าเราลองดูจากกรณีศึกษาเส้นแบ่งเขตแดนทะเลจีนใต้เราจะเห็นปัญหาเลยว่าแต่ละประเทศก็จะขีดเส้นแบ่งทะเลคนละเส้นคนละแบบไม่ลงรอยกันสักทีซึ่งมันมีปัญหาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ยังขัดแย้งกันเรื่องนี้อยู่เลยแน่นอนว่าถ้าพม่าหายไปบริเวณนี้ก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแน่ๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพม่าหายไป เศรษฐกิจเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยเตรียมรับแรงกระแทกแบบเต็มๆเพราะจากข้อมูลขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศ International Labour Organization ของต่างประเทศประมาณการว่ามีชาวเมียนมามากกว่า 4 ล้านคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศณตอนนี้โดยเฉพาะประเทศไทยมีชาวเมียนมาทำงานอยู่กว่า 2 ล้านคนทั้งแบบมีใบอนุญาตทำงานและไม่มีใบอนุญาตทำงานนั่นหมายความว่าไทยอาจจะขาดแรงงานกระทันหันกว่า 2 ล้านคนส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยแบบสุดๆ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อประเทศพม่าหายไป ถ้ามี1ประเทศในสมาชิกอาเซียนหายไปก็จะเหลือ 9 ประเทศ และอย่างที่แอดได้เคยบอก 9 ประเทศอาจจะน้อยไป และอาจจะมีการพิจารณาติมอร์เลสเตเข้ามาในอนาคตก็จะกลายเป็น 10 ประเทศเหมือนเดิม และเศรษฐกิจโลกจะหายไปกว่า 68 ร้อยล้านดอลลาร์ แต่ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มันหายไปเพียงแค่ลบ 0.062% จะเกิดอะไรขึ้นถ้าประเทศพม่าหายไป ประเทศพม่าอุดมไปด้วยหยก อัญมณี น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และทรัพยากรแร่อื่นๆ โดยพม่าเป็นแหล่งผลิตอัญมณีอันล้ำค่า เช่น ทับทิม ไพลิน ไข่มุก โดยเฉพาะหยก หยกของพม่ามีชื่อเสียงระดับโลก โดย 90% ของหยกบนโลกใบนี้ก็มาจากที่พม่านั่นแหละ กล่าวโดยสรุปคือถ้าจู่ๆแล้วแผ่นดินพม่าหายไป กลายเป็นที่ว่างเปล่า ก็อาจจะส่งผลดี และอาจจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจของประเทศรอบข้างเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกทีว่า คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ดูไว้เพื่อเป็นสาระความรู้ความบันเทิงก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมามันเป็นเรื่องสมมุติ ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงหรอก และเพื่อนๆอยากให้ SPY ทำซีรีส์ถ้าหากโลกนี้ไม่มีประเทศไหนต่อไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาสุดๆได้ล่ะ เพื่อคลิปต่อไปอาจจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็ได้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ภูมิใจเถิ ที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาส